สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
Happy Birthday นะมา
Happy happy
มีของเล็กๆ
จิบชาจิบชาจิบชา
กำเสียกำเสีย
น้อย
โอเคโอเควิน่ารักจังเลย
กำเสีย
เดี๋ยวขอเชิญคุณมะตูม จิบอวยพรก่อนนะคะ
ไม่อันนี้เป็นของชำร่วยเนาะ
ๆอุ้ยน่ารักจังเลย
คุณมะตูมและคุณเวนะคะ
มีน้ำชาด้วยนะครับ แล้วก็มีขนมเทียนไว้กินนะครับสำหรับวันตรุษจีน
คุณมะตูมและคุณ
อะไรอ่ะ
พี่เวนะคะ
มาด้วยกันเลย
ไม่ได้เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเอาก่อนเลยค่ะไม่เป็นไรอวยพรก่อนอวยพรก่อนแล้วค่อยชน
มาชน ก็ปีใหม่ไทยปีใหม่จริงนะแล้วก็
เฮ้ยวันเกิด
มันเกิด
วันเกิด ของม้าอ้วกก็ขอให้ม้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะอย่าเป็นแมงป่องสารพัดพริกอย่างนี้
โอ้ย
ชนค่ะ
สวยๆ สวยๆพี่เวท
ไม่เจ็บไม่จนรวยรวยรวยแล้วรวยอีก
โอ้ยขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
ค่ะ ทีเดียวเลยนะคะกระดกเลยนะคะ
กระดองเหรอ
โอ้กินค่ะ
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวคนอื่นรู้
เชิญ
Happy birthday
ทางนี้เลยค่ะทางกล้องทางนี้นะคะ
ไม่ยอมตัดชุดมาเผื่อเลยเนี่ย
อ้าวก็ถามแล้วบอกมีแล้วเป็นไร
ขอพี่เอกอวยพร
อะไร
หน่อยนะคะ
อวยพรหน่อยโอเค
อวยพรหน่อยค่ะ
เพื่อนว่าขอบคุณมาก
ของขวัญนะคะนี่ค่ะ
อันนี้นะเป็นของชำร่วย
ของชำร่วยพีระมิด
จากพีระมิด อ่ะ
นะคะ
หนักเหรอ
ค่ะ
อันนี้กล้องหรือว่าอะไรวิดีโอ
กล้องวิดีโอค่ะวิดีโอนะคะ
วิดีโอค่ะ
วิดีโอค่ะ
ชุดสวยนะคะไม่ตัดเผื่อเลยนะคะไม่ตัดเผื่อเลยนะ
เอาเร็วอวยพ
อะไร
ร
พี่เอกอวยพรหน่อยนะคะ
ขอให้เพื่อน
นึกไม่ออกอีก
รักกันตลอดไป
ใช่
ค่ะชนค่ะ
ตั้งแต่ม .4 แล้วเนี่ย
อันนี้เลยค่ะกรึบเลยค่ะ
กระดกเลยนะจ๊ะสิค่ะ อันนี้ทางคุย
เมา ลำยองมานะคะไม่ต้องห่วง
โอเคค่ะ
ตามธรรมเนียมนะคะ
เดี๋ยวนี้
ปอม
อวยพรค่ะ
มาถึงนานแล้วเนาะ
ถ้าเป็นดุยกันก็ได้
อัดแล้วเหรอ
มันเหมือนเหรอวะ
อัดแล้วค่ะ
หนูตะโกนไปมาถึง
เลิศเลิศ
อ่า
อวยพรเลยค่ะ
อะไรวะ
สวยเนี่ย ทำอะไรมา
ก็ขอให้ม้านะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอให้มีลูกอีกหนึ่งคน
ลูกกับใครอ่ะกับปอมเหรอกับปอมอ่ะ
ก็ต้อง แล้วดูม้าโดนดูดตบไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มาตูมตบดุย
ก็ ขอให้ม้ารวยๆสวยๆแล้วก็เก่งๆตลอดไปของแก้วหนึ่งที
อืม
ด้วยเนาะเอาไปใช้ด้วยนะปอม
ครับผมขอบคุณครับ
แต่จริงๆปอมมาใช้อยู่
นี่ <laughs> นี่เดี๋ยวจะไปรีวิวให้
เลิศเลิศเลิศ
มารีวิวให้ดูนะฮะ
แล้วไง
อ่า
แล้วไงต่อมา
ขอบใจนะปอมที่มาปอมมาอุตส่าห์มาจากพิษณุโลกนะ
ชนค่ะชนชาค่ะ
ถูกต้องครับผม
เนี่ยน้ำตาแบบว่าปิ่มมากเลย
ไม่ต้องร้องไห้ครับไม่ต้องร้องไห้
ชนชาหน่อยค่ะ
ขอให้ปอมโชคดีเหมือนกันรวยๆเฮงๆเนาะงานเข้าเยอะๆ
ครับผม
ค่ะ อึบเลยค่ะอึบเลยค่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้น้ำชาเหรอน้ำชาเหรอ
อย่าดมก่อนสิคะ
น้ำชาประมาณ
ด้านหลังใครคะขโมยซีนค่ะ
40 ดีกรีฮะ มันน้ำชามา40ดีกรีนะฮะ
เชิญเลยค่ะ
อีนี่
โอเคค่ะ
ด้อยไปเลยเนาะอีเนี่ย
เย้
เก่งค่ะ
เชิญด้านในเลยนะคะเดี๋ยวสวัสดีค่ะน้องดุ๋ยนะคะเชิญทางด้านนี้นะคะ เอามาอะไรเนี่ย มาด้วยกันนะคะสองคนผัวเมียนะคะ
จริงๆอ่ะดุยต้องใส่ชุดนี้ดูอ่ะดู
อะไรเป็นแฟนกันไม่ได้เป็นผัวเมียกัน
หล่อจะตายดอก
แล้วว่าไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้
อวยพรคุณแม่หน่อยค่ะ
ขอบคุณแม่ขอให้
เดี๋ยวคุณแม่ยืนตรงนี้อ่ะ
มามีความสุขมากๆนะครับสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
สวยๆนะครับรวยๆเฮงๆครับ
ค่ะ
ค่ะ
กันนะสวยเหมือนกันเนาะ
โอ้ย
ชนชาหน่อยค่ะ
ชนชาหน่อย
หนึ่งต่อหนึ่งต่อ
เป็นหนึ่งต่อเป็นพิธีนะคะเป็นพิธีนะคะหนึ่งสองสาม
จ้า เดี๋ยวชน
โอเคค่ะ
พีระมิดทำไมพีระมิดอ่ะ ทำไมมันไม่รู้สึกทำไมมันไม่รู้สึกวะ
พีระมิด มันน้อยไปพีระมิดนะคะเป็นของชำร่วยนะคะโอเค
อันนี้นะเป็นของชำร่วยนะคะ ปกติดุยก็ใช้อยู่นะ
ได้แล้วหน้าใสอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขวัญค่ะอวยพรหน่อยค่ะ
ขอให้มาสุขภาพแข็งแรงความดันปกติเนาะจะได้มานั่งกินกับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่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 เออ
พวกลูกๆเนาะแล้วก็เป็นครูสอนเลขพวกเราไปนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะชนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชนชาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อึบเลยค่ะอึบค่ะ อึบ เก่งมากค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวค่อยไล่ไปทางนู้นเนาะ
นะ
เลือกถ้วยเลยค่ะ เผื่อจะมีโชคดีนะคะ
ค่ะอวยพรหน่อยค่ะ
ขอให้มามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สวยแซ่บอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
มาแก้วนี้จิบทั้งวงเนาะ รู้สึกว่าไม่ได้
เก่งค่ะ
จิบชาค่ะ
คนอยากจิบมาแล้วค่ะ
ว้าว เจ๊เจ๊เจ๊
กินแล้วมาเมื่อกี้
ยังไม่ได้จิบกันเลยอ่ะ
พี่บูมคืนนี้ต้องเมานะ
มาเร็ว
พี่ขับรถปะ
อ่ะอวยพรก่อน
ขอให้มาแบบว่าสวยอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
เอาจริงใจหน่อยจริงใจหน่อย ล้อเล่นล้อเล่นแล้วไงอีกขออีกเยอะๆน้อยไป
ขอให้แบบไล่ไปลาดพื้นกันค่ะ เท่าไหร่ลาดพื้นอะ
ไม่อย่าลืม100 ล้านของเราด้วย
เออนั่นไงไปลาดพื้นซีเมนต์เนาะ
ลาดพื้นไง
ใช่ใช่ใช่เป็นลาดปูซีเมนต์
ปีนี้เนาะมาเนาะ
แล้วน้ำอ่ะ
ค่ะชนค่ะอึบแล้วค่ะอึบค่ะ
มีไฟให้เลยปะ
น้ำใครอ่ะ
นะพี่ออกค่ะทานได้ค่ะอึบเลยค่ะเก่งค่ะ
ได้ก็จะนี่ไงโย
ไม่
พี่โยอวยพรหน่อยนะคะ
โยอวยพรยัง
ทุกคนฮาโลวีน
เอออวยพร
จริงๆไม่อยากทานเหล้าเลยนะคะแต่ว่าจะบอกว่า
ไม่ใช่เหล้าดิเตน้ำชาเป็นไรอ่ะ
น้ำชา
พูดเร็ว
เออมันคืออะไรอ่ะ
น้ำชา
พูดสิพูดอย่าหยุด
เป็นน้ำชาเหรอ
ค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวอะไรก็ไม่รู้นะคะอะไรก็ไม่รู้นะคะ
พูดอย่าต้องจะจีบค่ะ
อ่ะก็คือจะบอกว่าขอให้น้องปอมมีความสุขไม่ใช่
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวปอมไม่ทันปอมโหนปอมมา
ขอให้มานะคะ มีความสุขนะคะแล้วก็ในวันเกิดปีนี้ปีอายุ58นะคะก็ขอให้มา
รู้อายุคุณด้วยเว้ย อุ้ยถ้า58จริงเราสวยขนาดนี้เนาะ
ใช่นะคะก็ขอให้พีระมิดสกินแคร์นะคะแบบว่าขายดีๆขายดีๆแล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วพีระมิดสกินแคร์เป็นสบู่ที่แบบ
65
work มากเลยใครๆล้างอยู่ก็รู้อยู่ว่ามันมีหอมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
tie-in มี tie-in
แล้วก็ขอให้มามีความสุข
เอาไฟย้อนแสงค่ะ
โอเค กลัว
เอาตกไว้ที่คางเลยค่ะ
กลัว โอเคขอบคุณค่ะไปี
เด๋ยวขอบคุณที่โยแต่งหน้าให้ด้วยเนาะ
ค่ะ
ใช่นะคะมันเป็นวันนี้เราเป็นลุคแบบว่า
นัด5 โมง
Chinese style นะคะวันนี้เลย
มาไม่ได้กินมาจีบอ่ะ
มาไม่ได้กลืนเลยค่ะ
กินกินกินอันนี้ลุกอะไรอ่ะพูดใหม่ดิขอบคุณโยที่แต่งหน้าให้นะ
โอเคนะคะ ลุกอะไรนะคะ
Chinese style ค่ะเป็นลุคแบบ Chinese แบบ
ค่ะ
แบบนางพญาด้วยพูดด้วย
เก๋ๆใช่แบบนางพญาฮองเฮา
อ่ะพักทีเนาะ จิบครั้ง
3 2 1 ค่ะ
อย่าดมก่อนกินสิเป็นไรอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเชิญทานได้ตามอัธยาศัยกับข้าวมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคนที่บอกจะมากี่โมงคะ
ไหนบอกว่าจะมาเร็วที่สุดจะมาช่วยเตรียมนู่นเตรียมนี่ไงคะ
อะไรคะ
อวยพรเลยค่ะ
มาสายมากเลยค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวแบบ backdrop นิดนึงนะคะขออวยพรคุณแม่นิดนึงนะคะ
ขอให้มาสวยวันสวยคืนเป็นเด็กแบบนี้ตลอดไปเลย
ทำไมมีแต่คนอวยพรเราแบบนี้ล่ะเพราะว่าเรา
เราอยากได้
มา
สวยเราเด็ก
แบบอื่น
สวยอ่ะ
ไม่เราสวยแล้วเราเด็กอยู่แล้วค่ะ
โอเคนะคะก็น้องเนยนะคะสวยหวานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นของชำร่วยเล็กๆน้อยๆจากทางนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เชิญจิบชาเป็นธรรมเนียมนะคะ
แล้วก็เชิญจิบชาเป็นธรรมเนียมตามธรรมเนียมเนาะ
มาท้องอืดยังคะ
จิบชาเลยนะคะ
อร่อยเนาะชาที่นี่เขาชงอร่อย
อาเบลว่าอาเบลว่า
โอเคค่ะเชิญท่านในงานเลยนะคะ อวยพรหน่อยค่ะ
นี่นี่นี่มาไว้มานี่เร็วเร็วดูด้วยขอบคุณมากค่ะพี่อ่านเอาหมดแล้วของฟรีเอาหมด
แล้วก็ขอให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆและหลานตลอดไปแล้วก็ขายดีเป็นวิทย์ขายดีครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชน ชาหน่อยค่ะจิบชานะคะ เป็นพิธีนะคะ
อะไรครับ
ชาร้อนค่ะ
ร้อนมากไหมนะ
เป็นพิธีนะคะ ชนค่ะ
ครับ
ซอฟลงใช่ไหม
ชาบ้านแจชาบ้านแจ
ค่ะจะเรียกนั้นอะไรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนกี่เผา welcome drink
Welcome drink
จิบชาจิบชา
ชา อวยพรหน่อยค่ะเดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะเข้าเฟรมหน่อย พูดดังๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรง
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่ มาตรงข้างๆตัวหม่าม้าตัวจริงอยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับคุณ
ชนค่ะ
ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเหล้า
ดูดิ
ไม่กินไม่ได้
กึบเดียว welcome
นี่หมดแล้วโอ้โหเป็นไรอ่ะ
กึบเดียวเร็ว
จริง
เร็วๆไม่ ได้กินอีก
ถือนาน โอเคเลยค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ